สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตอนนี้ 3 โมง
สบายดี
เอาใส่ว่าไปอันสังฆทานคุณยาย
โอ้ย ก็มาแต่เพล
ไปสังฆทานมาตั้งแต่เพลมาแวะบ้าน นึกว่าบ่ทันได้มา พอเข้ามาบ้าน พอเห็นอยู่บ้าน กวาดใบมะม่วงหล่นอยู่บ้านพี่น้อง คุณยาย ป๊าด มะม่วงคือหล่นหลายแท้ยาย
จักมะม่วง
เนาะ
จักเนาะ
มันเป็นบักหลายแต่ว่ามันหล่น อันนี้ก็ใบมะม่วงพี่น้อง มันหล่น ทำความสะอาดบ้าน บ่ว่าอยู่นา บ่ว่าอยู่บ้าน แล้วบอกมันหก มะม่วงน้อยเป็นหลายเด้ แต่ว่ามันหล่นกองอยู่ด้านในพุ้นน่ะ เบิ่งในมะม่วงพุ้นน่ะ พุ้น หล่นกองอยู่ เบิ่งได้พี่น้องรถน่ะ ขี้ฝุ่นไงง่อง รถแล่นหลายหลายอยู่บ้าน สิมอนคอไซก็มาทำความสะอาดบ้านสาวลอย เพิ่นสิพาหลานเข้ามาอยู่บ้านพุ้น พากันกวาดไงง่องอยู่พุ้นพี่น้อง เพิ่นเข้ามาทำความสะอาดบ้านสองมื้อแล้ว กับซิมอนคอนไซ สาวลอย บ่าวออย รถเบิ่งแหน่ อันนี้ยังว่าหน่อยเด้พี่น้อง เดี๋ยวรถพ่วง รถ 10 ล้อ รถหกล้อ รถแก่หินแก่ทราย รถแก่ปูน แต่ละมื้อวิ่ง วิ่งตั้งแต่ตี 3 พุ้น ฮอดเที่ยงคืน อยู่บ้านน่ะมันขี้ฝุ่นหลายเนาะ ก็เลยบ่อยากให้หลานน้อยน่ะเข้ามาอยู่บ้าน แต่เพิ่นก็เตรียมไว้ แต่ยังก็จักสิเข้ามาอยู่มื้อใด เพราะว่ายังสิให้เขามาใส่อันบานกระจกให้อยู่ คุณยาย มาแต่วัด ไปสังฆทานเพล มาแล้วก็เลยมาแวะบ้าน มาทำความสะอาด โดนๆ เทื่อแล้วได้เข้ามา อาทิตย์สองอาทิตย์ได้เข้ามา ระวังอันแขนไปเกาะหนามมักจับอีกเด้อคุณยาย เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ จักสิเฮ็ดจั่งใด คุณยายก็ชีวิตติดสวน วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน อบอ้าว สลุมสลัวคล้ายๆ กับฝนสิตกแหละพี่น้อง สวัสดีสาวแสง เป็นไงมั่ง
สบายดี
ลูกค้าประจำ เขามากินหลาย มาซีมหลายจนเป็นเบาหวานพี่น้องจ๋า
หายไปแล้วหนึ่ง กินได้ปกติค่ะ
โอ้ย บ่ได้ว่าแต่หายไปหนึ่งเด้อ ข้อยบ่ได้กิน เด็กน้อยก็บ่ค่อยได้กินนะ เด็กๆ ก็บ่ค่อยได้กินพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันเขาสิกินก็ซื้อให้กินคือเก่าหั่นล่ะ เมื่อก่อนนะอีหลี เขามาบ่อย สั่งทีละเป็นถังก็มี กินไปกินมา บ่จักขนมหวาน บ่จักน้ำปั่นน้ำชง สุดท้ายเป็นเบาหวานซ้ำ เพราะร้านของเธอนี่แหละ
แล้ว
เป็นไงลูกค้า
ลูกค้ากะบางมื้อก็ขายดี
บางมื้อก็เงียบ
มี
มื้อนี้เด้
บางมื้อก็ได้ขาย มื้อนี้นะได้ขายอยู่
เออ เมื่อกี้ก็เห็นลูกค้ามาสองคน
ฮ้อนกันเรื่อย
ๆ เนาะ คันอากาศร้อนก็พอได้ขายอยู่ คันอากาศหนาวก็บ่ปานใด ต้นนี้ก็เป็นอยู่ อันนี้เป็นมะม่วงหอมเนาะ หน่วยบ่ใหญ่ดอก หน่วยส่ำโปรตีน มะม่วงอยู่บ้านคุณยายหลายคัก 10 กว่าต้น เกือบ 20 พุ้นรอบๆ บ้าน มีแต่ต้นมะม่วง นี่ อันนี้มะม่วง มะม่วงหอม มะม่วงไข่ เวลามันสุกมันสิหอมเนาะ ส่ำนี้กำลังพอดีกิน นี่ อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงเอิกหล่อง แต่มะม่วงเอิกหล่องนี่ดกอยู่สู่ปีเนาะ นี่ ม่วงเอิกหล่อง ปีที่แล้วก็ดกดก นี่ พุ้น กำลังใหญ่พี่น้อง มันออกนอกฮั้วพุ้นเด้ เต็มอยู่ด้านนอกพุ้น หมากม่วงเอิกหล่องสองสามต้น แต่ว่าเป็นอยู่ต้นเดียว พู้น หมากม่วงนะบ่ได้อึดกินเนาะ ต่ำพร้อมเด้ แต่ว่ามันก็หล่นคือกันนี่พี่น้อง คันแม่นบ่หล่นแฮ่งสิดก เบิ่งแหน่ กองอยู่แถวพื้นน่ะ เขาว่ามันฮ้อนแล้ว มันเบ่งยางแล้วมันหล่น พู้น หมากมันหล่นกองอยู่ บ่จักต้นมะขาม บ่จักต้นหมากม่วงหลาย อยู่บ้านคุณยายนี่มีต้นไม้เนาะ อันนี้ก็ต้นม่วงเอิกหล่อง แต่ว่าปีนี้บ่เป็นหมาก ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงใบไม้หล่น คุณยายก็สิเก็บกวาดแต่ละมื้อ กินบ่ยายโอวัลติน หึ แสงเอาโอวัลตินเย็นให้ยายแหน่ แก้วหนึ่ง เดี๋ยวจะจ่าย ยิ่งกว่าคนสวนพี่น้อง คันออกไปอยู่นาดน ดนๆ เพิ่นก็เข้ามาบ้าน มาทำความสะอาด เบิ่งแหน่พี่น้อง รถขนหินขนทรายมาแล้ว ดู ขนาดมันแล่นบ่ไหว อันขี้ฝุ่นยังไงง่อง อันนี้รถแก่หินเด้ ขนาดว่าถนนหนทางบ่ดี รถยังหลายปานนี้ ขี้ดินไงง่อง ช่วงนี้บ่าวหมีก็สิงดรีวิว งดโฆษณา ร้านน้ำแสงจันทร์เลยพี่น้อง สปอนเซอร์หลักของร้านนี้หายไปแล้ว พร้อมกับลูกทีม อันนี้โอวัลตินเย็นของคุณยาย
โอ้ย
ฮ้อนเอา โอนติน ไปนั่งพุ้น เดี๋ยวก็เป็นลม ทั้งแดดทั้งฮ้อน ก็บ่ได้พักได้เซา กวาดใบไม้แห้งใบไม้หล่น อันนี้ก็สิเป็นบ้านยายรวย ก็บ่ได้ไกลจากบ้านคุณยายเนาะ ประมาณ 20 เมตร เข้ามาทำความสะอาด 3-4 มื้อแล้ว เมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อ วันนี้อีกมากับลูกน้อง ยังบ่แล้วพุ้น พากันขนของว่าซั่น อิหยังสิกลับมาเปิดร้านใหม่บ่ หรือว่าอิหยังจั่งใดเดี๋ยวนี้เหรอ โพดโพ ส่วนสำหรับร้านก็คือสิปิดถาวรเลยพี่น้อง เออ บ่มีเวลาแล้ว ยาก คาแต่ลูกบัดทีนี้ ตอนนี้ยายรวยเอาลูก เอาหลานน้อย กระสอบอีหยังเนี่ย
สอบข้าว สีมาไว้
มาทำความสะอาดบ้านเก็บกวาด เพราะว่าก็สิเฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะ อันนี้เพิ่นก็สิติดกระจก เฮ็ดเป็นประตูกระจก บัดทีนี้ขี้ฝุ่นมันเข้าหลายเพิ่นว่า เก็บกวาด แล้วก็ว่าอยากพาหลานน้อยมาอยู่บ้าน แต่บ่ฮู้ว่าสิมาดนอีกจักมื้อใดเนาะ แต่ว่าก็มาเก็บกวาดไว้ ได้ข่าวว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญสังฆทานพาข้าว เอาพระมาฉันข้าวที่บ้านเนาะ ก่อนสิเอาหลานน้อยมา ก็เลยเก็บกวาด บ้านบ่ได้อยู่ 2 เดือนเนาะ 2 เดือนกว่า ขี้ฝุ่นมันเลยหลาย รถมันหลายพี่น้อง เก็บกวาดอยู่นี่ล่ะ ถูแล้วถูอีก หน้าบ้านหลังบ้าน ผู้ทั้งผู้กระจูดอยู่ มื้อวานนี่ก็เบิดมื้อจนว่าค่ำ มื้อนี้ก็เข้ามาตั้งแต่บ่ายพุ้นเด้ เอา
มาแล้วจ้า
ข่อยแฮงย้านลูกน้องข่อยเป็นเบาหวานอยู่ ก็ยังเอาน้ำมาให้ลูกน้องข่อยกิน
ของข่อยน่ะไม่หวานนะ อันนี้ของคุณพี่
ต่อไปงดห้ามกินของหวานนะซิมอน อ๋อ
ใช่ดอก เป็นเบาหวานสิได้ไปหาหมอนำกันไง
อย่านะ หัวหน้าเป็นคนเดียวก็พอแล้ว เพิ่นสั่งอันน้ำมาให้อันลูกน้องกิน
เอาเด็กๆ น้ำได้แล้ว
บึดจำบึดจำบึดให้
ขายของก็คือสิบ่ได้กลับมาเปิดอีกแล้วพี่น้องเนาะ คันบ่ลูกใหญ่พุ้นน่ะ
โกโก้หนึ่ง ข่อยก็บ่ได้กิน
ไปอ่านแชท มันบ่มีโกโก้
ว้าว ว้าว สาบว้าว ได้แล้วกินละ กำลังใช้แต่มาดูดค่อยเลย
เดี๋ยวอีกสิมาทอนเงินอยู่ เอาบ่
บ้านจังซี่แหละพี่น้อง คันบ่มีคนอยู่แล้วก็
บ่แม่นบ่ได้อยู่เป็นปี
กลายเป็นบ้านร้าง ขี้ฝุ่นหลาย มันอยู่ติดทาง หมากมี่เป็นปีแรกพี่น้อง อันนี้เป็นปีแรกเด้ คุณยายปลูกมาจักแม่นจักปี ประมาณบ่แม่น 10 กว่าปีแล้วบ่ต้นเนี่ย เพิ่นกล้าเม็ดมันเนาะ ปลูกตั้งแต่ยังบ่ทันได้ปูคอนกรีต เป็นปีแรกก็ดกดก มีแต่หน่วยใหญ่เด้พี่น้อง สมบูรณ์อยู่ หน่วยน้อยมันนี่หลายต้องปิดออกเนี่ย นี่ นี่ อันนี้ลูกมัน อันนี้หำมัน หำหมากมี่ หน่วยใหญ่อยู่ พูน อันนี้ก็สี่ลูก ห้าลูก หกลูก เจ็ดลูก มันหลายเลยมันก็สิบ่ใหญ่ นี่ อันอยู่พื้นก็เป็นเด้ อยู่พื้นนี่ก็เป็น นี่ มันหลายลูกโพด มันก็สิบ่ใหญ่ ปิดออกเนาะ แท้จริงลูกนี่มันก็ควรสิปิดเด้ มันหลายลูกแล้วมันก็สิบ่สมบูรณ์ นี่ อันนี้ได้อยู่ มันหลายโพดพี่น้อง ต้องเก็บออก อันหน่วยนี่ก็แท้จริงนะ มันบ่ค่อยสมบูรณ์แล้วนี่ ต้องเอาไว้กิ่งละลูกเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เก็บออก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูก เอาไว้เจ็ดลูกพี่น้อง พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี